เบลไปทุ่มหนึ่งใช่ไหม
เลย8 นาทีแล้ว
โอเคเหลือ 8 นาที
ไปไหน
งานนี้ไป
เนาะ
อ๋ออ๋อพี่หน้าพูดบนเวที
ห้าสี่
อะไรนะ
ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
พี่หน้าพูด
อ่ะ
อ่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะกับความ
อาจจะแค่จะถามว่าพี่เบลสวยขึ้น
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
ค่ะ เหมือนเดิมแหละค่ะอาจจะอยู่ในชุดไทยที่ทุกคนชอบค่ะ
ไม่งั้นถามเบลจริงๆคือเบลเตรียมตัวจะไปแก้บนมาพอครั้งที่เราก็บนไว้เพื่ออยากให้มันประสบความสำเร็จ
เบลไม่ได้บนเลยค่ะแต่เบลแค่เหมือนไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคือละครพรหมลิขิตมี บุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงด้วยแล้วเราก็คือเหมือนต้อง คล้ายๆว่าเราได้พูดถึงบุคคลเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการทำบุญมากกว่า
เซอร์ไพรส์ไหมเบลกับแบบเรตติ้งที่มันพุ่ง
การกลับมา
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะคือโอ้โฮไม่คิดไม่ฝันเลยคือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะเพราะว่าเราไม่คาดคิดเนาะว่าจะได้รับการตอบรับตั้งแต่
ขนาดไหน
EP แรกขนาดนี้อันนี้ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยที่เหมือนปูเรื่องมาก็คือคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสแล้วคิดถึงก็เหมือนได้ดูละครต่อเลยรวมถึงตอนเนี้ยก็เริ่มมีเรื่องของพรหมลิขิตที่เป็นพุดตานเข้ามาก็จะค่อยๆซึมเข้ามาค่ะก็
สำหรับตัวเบลเบลคิดว่ามันจะสูงสุดได้เท่าไหร่
โอ้เบลไม่รู้เลยเบลไม่กล้าคิดเลยอะค่ะเพราะว่ามันมี26ตอนอะ
เท่าที่คาดไว้ เออ
โอ้โห
<chuckles> ฉะนั้นคือ
ไม่จบธันวาเลยนี่
จบธันวาเลยค่ะฉะนั้นก็
18
บอกอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนละครเรื่องนี้กันเยอะๆเป็นละครที่ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์ก็จะได้รู้รวมถึงมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทยทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะแบบเหมือนกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น เรื่องของอาหารอีกอะค่ะก็
แหละ
อยากจะให้ทุกคนแบบว่าดูกันเยอะๆค่ะ
หลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความตั้งใจของทางทีมงานของทางผู้จัดด้วยอะค่ะที่อยากจะให้ละครไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิงแต่ว่าอยากจะให้มีอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในละครด้วย
หลายหลายคนชื่นชอบแบบอเจ้ากับพี่หมื่นอะไรเงี้ยกลับมาจิ้นอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ โอ๊ยก็ขอบคุณค่ะกลัวมากเลยนะกลัวว่าแบบทุกคนจะเบื่อกันแล้วที่จริงแต่ว่าทุกคนก็ยังชอบกันอยู่ค่ะ
จริงๆเบลมีแนะนำมาว่าให้คนแยกแยะให้ไงสาม character เพราะว่าเบลเล่นเป็นสามตัวว่า
คือมันไม่เบลว่ามันไม่ค่อยยากนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ดูพุดตานอาจจะสับสนนิดนึงว่าสรุปแล้วชีเป็นใครชีเป็นใครมาอะไรหรือเปล่าก็
เออ
รอติดตามละกันค่ะ
เดี๋ยวมีเฉลยใช่ไหม
รอติดตามละกัน <chuckles>
แล้วจริงๆตอนเบลเล่นเบลแบบว่ากังวลหรือว่ามีงงๆมึนๆนะว่าตกลงฉันเป็นใคร
เบลไม่งงไม่มึนค่ะแต่ว่าเบลกังวลในบทที่เป็นแม่เพราะว่าเบลกลัว
อ่ะทำไม
<chuckles> เบลกลัวแบบคนไม่เชื่อแต่ว่าเราอ่ะก็คือต้องเชื่อตัวเองก่อนอันดับแรกว่าแบบฉันเป็นแม่ของ
เออ
พ่อเรืองพ่อฤทธิ์นะซึ่งก็เล่นโดยพี่โป๊ป ก็จะใช้สมาธิกันค่อนข้างเยอะเวลาที่ถ่ายทำ
มีส่วนในการ create เองไหมว่าถ้าอายุขนาดแม่เราต้องทำหน้าแต่งเอ้ยแต่งหน้าทำผมขนาดไหนแบบได้ออกไอเดีย
คือก็ช่วยๆกันกับทีมงานทุกคนค่ะแล้วก็เหมือนปรึกษาทั้งผู้กำกับทั้งพี่หน่องด้วยว่าจะประมาณไหนดีรวมถึงมีการเวิร์กช็อปด้วยว่าเล่นเท่าไหนถึงจะพอดีอันไหนที่จะดูเกินงามความเป็นแม่เราก็จะไม่ทำต่อหน้าลูกแต่ว่าเราจะยังทำอยู่ต่อ
อ่า
อ่า
พี่ผินพี่แยมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จุดเด่นของคุณตาเห็นว่าจะมีแบบที่
ใส่
จะ
ใส
ใต้ตา
มีขี้แมงวันใต้ตาค่ะใช
อ่า ใช่ใช่
่
อันนั้นคือดีไซน์จากละครหรือว่าดีไซน์
วันนี้มาไหม
ก็คือเป็น
ใหญ่ไปอะ
ดีไซน์ตั้งแต่นิยายค่ะว่าอยากจะให้มีอะไรที่ดูแตกต่างไปแล้วก็อันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรองน้ำตาแบบเป็นอาจจะผิดหวังอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า อ่
เออ
ค่ะเขามีความหมาย
า
อย่างหลายคนก็เลยแซวว่าเล่นสาม character ต้องได้สามค่าตอนแน่เลยสามค่าตัว
ตัดตัว
มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฉันจะเล่นเองเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตอนแรก ก่อนหน้าที่ นานแล้วอะค่ะคือก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครเล่นเป็นพ่อแม่ดีอาจจะเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยไหมแต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวเราเล่นเองค่ะ
อ่า
เพราะมันเป็นแค่เรื่องแค่2 ปีผ่านไปไม่ได้20 ปี ใช่มัน2 ปีผ่านไป
เอ๊ย 2ปีผ่านไปจนไปถึง20 มันก็จะมีแบบเวลาที่ไต่ไป
จนไปถึง 20 อ่า
แสดงว่าเราก็ได้สาม
สามคูณค่าแรงคูณสาม
คือเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้นเพราะว่ามันยากมากแล้วก็เราต้องทำการบ้านเป็นแบบ3เท่าอะค่ะ
อ่า
เออเออ
จากที่เหมือนเราเล่นละครเรื่องเดียวอันนี้เราเหมือนเล่นเป็นหลายตัวมากอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะ150คิว
โอ้โห
เบลคิดว่าสิ่งที่คุ้มค่าเหนื่อยคือ feedback จากคนดูมากกว่าที่แบบให้การตอบรับที่มันเกินคาด
เออ
เมื่อคืนมีแฟนละครนับว่าในโฆษณาค่ะ
มากๆ
ใช่มีแต่เบล
มีโฆษณาเบล เกิน10
อ๋อแม่เบลก็นับค่ะ <laughs> ค่ะ
เออ
ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะคุณลูกค้าผู้สนับสนุน
แล้วหลังจาก คือแล้วหลังจากเนี้ยก็ตอนบุพเพก็คือแบบพรีเซนเตอร์มาแบบเยอะมากพอเป็นพรหมลิขิตมีติดต่อเข้าอีกเยอะไหมคะ
เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกไหม
มีเพิ่ม
โอ
ตร้ง
มีเพิ่ม
ย
ส่วนไหนเธอยังว่างอยู่หรอ
ค่ะ ต้องรอดูค่ะ
แสดงว่าลูกค้าก็ดิวล่วงหน้ากันไว้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เกิด
ผลพลอยได้มาอีก
กับผลรายได้กลับมาอีก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ด้วยค่ะ คือความจริงเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เชื่อใจเบลด้วยอะแล้วก็ให้โอกาสเบลด้วยอะค่ะ
อ๋อ
นับได้ไหมอะตอนนี้ซีรีส์รวมทั้งหมดเท่าไหร่
กี่ตัวแล้วเนี่ย
50
เกิน10
บ้าเหรอ
เกินเบลอย่าเบ
เกิน
เหลืออีกสองเหลืออีกสองตัว
ลอย่ามาบ้าเหลอจ้าอย่ามาบ้าเหลอจ้า
เล ข 2
ตัวค่ะ
เหลืออีกสองครบ
ตัวถึงอะไรเงี้ย
เกิน30
เกิน 30
อื ม
เบลจะไม่ทำงานอย่างอื่นแล้ว
ตัวละสมมติว่าตัวละ
<laughs> เบลยังทำงาน
รับแต่พรี
5
อย่างอื่นอยู่ค่ะทุกคน
เซนเตอร์ รับแต่พรีเซนเตอร์ไป
ไม่จร
ไม่งั้นพี่ถามเลยส่วนไหนที่มันยังไม่ได้โดนจับจอง
ิง มันมีค่ะ แต่ว่าต้องให้ผู้จัดการแจกแจงให้ค่ะ
เออ
อ่า
ซึ่งผู้จัดการ
ย่อยยังไงอ่ะย่อยยังไงแบบว่า
ค่ะ ก็อะไรที่ไม่ซ้ำนั่นแหละแต่ว่าเบลก็ดูนะเบลไม่ได้แบบรับทุกตัวคือตัวไหนที่มันอาจจะมีความ
ผิว
ทับซ้อนคือไม่ใช่แบบเป็นตัวเดียวกันแต่ว่า
เข้าใจ
ลายใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเบลก็จะแบบปฏิเสธไป
จากพรหมลิขิตเพิ่มมาอีกกี่ตัวคะ
จากบุพเพ
ตอนนี้สองตอนนี้มีสองที่ตกลงไปแล้ว
ก็คือช่วงละครออนก็จะไม่เห็นโฆษณาคนอื่น
<laughs> เขาก็มีของคนอื่นอยู
ก็คือ่แม่การะเกดฟาดเรียบ
เบลว่ามันอาจจะเป็นยุคที่ทุกๆสินค้าใช้พรีเซนเตอร์ด้วยอะค่ะก็เลยเป็นโอกาสที่ดี
ฟาด
แต่ก็คือก็ยังไหวอยู่
ได้อยู่ไหวอยู
ตั้งเป้าไว้จะโกยเท่าไหร่ดีครับปีนี้
่ ไม่ตั้งเป้าอะไรทั้งสิ้นค่ะแล้วแต่โอกาสที่เข้ามาแหละก็อย่างที่บอกแบบเบลโชคดีที่ ทุกคนเชื่อใจเบลอย่างเงี้ยค่ะ
มีไปเดินสายโปรโมทต่างประเทศได้ไหมว่ามีแฟนๆต่างประเทศที่ชื่นชอบพรหมลิขิตบุพเพมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ความจริงอยากไปมากเลยค่ะแต่ว่าก็ต้องคุยกับช่องก่อนไม่แน่ใจว่าจะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่าค่ะ
อ่ะ Lucky in game แล้ว
In Love ล่ะมาหรือยัง
Lucky Love ล่ะ
ยังไม่อินอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เบรกหน้าเบรกหน้าความเลย
เบลเชื่อไหมว่าบางคนเขาจะบอกว่า
หัวทิพย์
Lucky in game แต่ว่าอาจจะไม่ Lucky Love
<laughs> มันต้อง เชื่อเราไหม
อ๋อ แต่ happy นะ
มันจริงใช่ไหม
เบล เบลไม่รู้นะแต่ว่าเบลก็ชิลๆอ่ะเพราะว่าชีวิตตอนเนี้ยถามว่ามีความสุขดีไหมก็มีความสุขดีถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีถ้าไม่ได้กระทบกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่คนก็ยัง
คือมีเงินมันโอเคกว่ามีผู้ชายในตอนนี้ใช่ไหม
<laughs> อย่าใช้คำนั้นเลยดีกว่า
เออจริงๆแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ชิลๆเลยค่ะก็คือแล้วแต่เราแต่ว่ามันอาจจะชิลได้ไม่นานแล้วแหละดูทรง
แม่บอกว่า
อ่า
ไม่เพราะ
แล้ว
หมายถึงว่า
ว่าเรา
จากอายุอานามอะไรนะ
มีคนเข้ามาแล้วเหรอ หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้วเหรอ
คุณแม่
ไม่ใช่
แต่ว่าก็เร่งๆอยู่แอบไกลๆเร่งๆอยู่ว่าเออมันก็ต้องมี
แม่เบลไม่เร่งหรอกแต่ว่าเบลอะก็ อายุเท่านี้แล้วมันก็ต้องคงจะแบบได้อีกไม่นานอย่างเงี้ย
จริงๆเบลมองยังไง
นี่
ไม่จริงหรอกไม่จริง
บ้าง
บิวไอ้เบลหันมาทางนี้ค่ะ
หรอกคือ
จริงๆเบลมองยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไปรับขวัญหลานเรา
เออ
ลูกเพื่อนแต่คนนะ
จริงคือแบบเพื่อนมีลูกจนรู้สึกแบบเลี้ยงหลานเก่งมากอะเออ
เออ แสดงว่าถ้า
แต่เบลเอาจริงเบลเห็นเพื่อนๆอะมีลูกอะเขาก็เหนื่อยกันมากๆเลยนะจนเบลเห็นแล้วเบลยังลังเลเลยว่าเอ๊ะหรือว่าแบบเนี้ยก็ดีแล้ว
เอาพูดให้เป็นลางว่ะ
เอ้า เอาทำไมอยู่ดีมันมีความคิดว่าเอ้ยจะมีหรือไม่มีหรือว่ามัน มีความกังวลขึ้นมา
คือก่อนตอนเด็กๆก็มีความฝันมาตลอดแหละเราอยากจะสร้างครอบครัวของเราเองอะไรต่างๆโดยที่เราไม่ได้รู้รายละเอียด
อ่า
detail ไงว่าการที่จะเลี้ยงคนคนหนึ่งมามันขนาดไหนแต่ว่าเราข้าม step ก่อนไหม
อ่า
อันเนี้ยมันข้าม step ไปนะ
เออ
ไปไกลแล้ว
ให้มีแฟนก่อน
ต้องหาคนข้างกายก่อนค่ะ <chuckles>
อ่า
แสดงว่าไปทำบุญเนี่ยคือไม่เคยขอเรื่องความรักเลยหรือว่า
เริ่มขอแล้วแม่
มี
เอาไกลก่อน
เริ่มขอแล้ว
ลองแล้ว
พระแม่ลักษมียังพระแม่
ลองอย่าง
ไอโทรไหมไอ
ลักษมียัง
ไอโทร
โทรพระแม่ลักษมี about you
ไอโทรแล้ว
แล้วด้วยเหรอ
เอารูปใครเป็น reference
เออ
<laughs> ไม่มี
อ๋อ
เอาเธอไม่ about you บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จิ้มมาให้สุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ
เออ
ไม่รู้ไงตอนนั้นก็คือไปไหว้แต่ว่าคือขอรวมๆก็คือขอเรื่องความรักความเมตตาอะไรรวมๆด้วย
อ่า
หน้าตาหน้าตา
แล้วก็ถ้าจะมีใครก็อยากจะมีใครที่แบบโอเค
อ่า
ไปเลยจริงๆค่ะก็ไอโทรพาแม่แล้วต่อคิวอยู่
ขอไหมคะว่า ขอภายในเท่าไหร่
ระยะเวลา
ต้อง
ระยะ
กำหนด
บอกด้วยเหรอ
เวลา
เบลเธอไม่ทำกันบ้านเลยเธอไม่
ต้องบอก
เบลไม่ได้บอกเวลาเลย
ทำกันบ้านเลย
เออ
<laughs> อาจจะ10 ปีข้างหน้า
โอ้เบล อยู่รอไหมพี่แจ๊ค
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
อะไรนะ
10 ปี
ก็เร็วๆนี้แหละเบล
เออ
สาธุค่ะ
เขามันอาจจะมีคนมาแต่เบลอาจจะแบบไม่ได้มองเขาหรือเปล่า
หรือเบลกังวลไหมด้วยความที่เป็นเบลล่าด้วยแต่คนรู้สึกว่า
ถ้าจะมีรักครั้งใหม่เบลจะยังไง
เบลว่าคนอื่นกังวลในจุดนี้มากกว่าเบลอีก
เออ
เหมือน
<laughs>
คาดหวังว่าคนที่จะมาคู่เราต้องอะไรยังไง
เป็นยังไง
เออซึ่งเบลไม่ได้ตั้งอะไรแบบขนาดนั้นเลยนะแต่แค่แบบจิตใจดีแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อนเพื่อนไม่มีแนะนำบ้างเลยเหรอเบลแบบ
เลิกแนะนำไปแล้ว
เออเพื่อนสอง
เพื่อนเลิกแนะนำไปแล้วค่ะเรามันเล่นตัวเยอะไปหน่อยก่อนหน้า
เสียดายไหมเสี
แป๊บนึง
ยดายไหม
ทำไมต้องทำสีหน้าขนาดนั้นด้วย
อันนี้คือจริต
<laughs> ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะ
แต่คนก็กลับมาเชียร์กับพี่โป๊ปอีกนะ
เออใช่
อืม
ได้ไหม
ได้ไหมหรอ
ได้ไหม
ไม่รู้
ไม่จริงๆพี่ถามนะ
แต่ว่าในละครอะได้แน่ๆ
จริงๆถามเรากับพี่โป๊ปเคยคุยไหมเพราะว่าเหมือนแข่งกันโสดด้วยกันน่ะ
เออนั่นก็นา
ก็ขำๆดีค่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นแก๊งสี่คนน่ะ
เออ
เออ
มีหมื่นเรืองแม่จันวาดด้วยแล้วเราก็มามองหน้ากันว่าแก๊งเรามันมีอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ตอนนี้เหมือนเรือก็ไม่สนแล้วไง
ใช่ค่ะก็ให้เขานำไปก่อน
แต่ที่พาจะต้องคนโต
เออ
โอเค
เออ
อุ้ย
โอเคเนาะ
ฝากด้วยนะคะพรหมลิขิตเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันออกอากาศนะคะเป็นจันทร์อังคารพุธนะคะสัปดาห์หน้าค่ะฝากด้วย
จะนะคะ
เออโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ เบลถ่ายรูป
ได้ค่ะถอยหลังไหม